สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ comp Zeri Reroll นะครับ ซึ่ง ในเนี้ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมไปเจอมานะครับสำหรับ comp Zeri เนาะคือ Zeri เนี่ยมันจะเล่นได้ 2 แบบเนาะเป็น Zeri Sentinel กับ Zeri ที่เป็น Watcher บวก Firelight นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือผมแบบว่าผมไปลองจนผมเห็นแล้วว่ามันแบบไหนดีที่สุดในนี้ใน Golden Spatula นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะเติมเกม Golden Spatula นะครับ สามารถไปเติมหรือสอบถามราคากันได้ที่ร้าน YADA Game Center ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook YADA Game Center หรือว่าจะเป็น Line แอด YADA Game Center ก็ได้นะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับ ยังไงก่อนเติมลองสอบถามราคากับทางร้านดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครได้มีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยฝากบอกว่ามาจากช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมมือถือบน PC แบบลื่นๆเนี่ยผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับกับ LD Player นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานเองเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าลื่นๆทุกเกมนะครับ แล้วก็มีเกมที่คุณสามารถเล่นใน LD Player เนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็น Golden Spatula ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ มันลื่นแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับในเว็บของ LD Player ซึ่งในเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ นอกจากนี้แล้ว LD Player ยังสามารถปรับการตั้งค่า FPS ในเกมให้เป็น 120 และ FPS แบบ 165 FPS ได้นะครับ ส่วนวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากเลย ก็แค่เข้าไปปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าการแสดงผลรายละเอียดตรงนี้ปรับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็น iPad ใส่ตัวเลขตามนี้ แค่นี้คุณก็จะได้ Golden Spatula ที่ลื่น FPS เยอะ แล้วก็มีช็อปแบบด้านล่างแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ก็อย่างแรกนะครับ เรามาดูกันที่เกมนี้ที่ผมเคยเล่นมานะครับ Zeri นะครับมันจะมี 2 แบบ 2 บอร์ดนะครับ ก็คือเป็นบอร์ดที่เป็น Zeri Watcher ก็คือจะเป็น Zeri แล้วก็แบบมี Echo มี Scar มีอะไรพวกนี้เป็นแกง Watcher แล้วก็มี Firelight นะครับ กับ Zeri ที่เป็นบอร์ด Sentinel ก็คือเป็น Zeri เดี่ยวๆเลย คู่กับแมดดี้สักตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวละคร Sentinel นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไปค้นพบมาว่าแบบไหนเก่งที่สุดใน Golden Spatula นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เรามาพูดถึงจุดสำคัญของ Zeri Watcher ก่อนละกันนะครับ Zeri Watcher เนี่ยถ้าใน patch ปกติผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้ปกตินะครับ แต่ว่าใน patch ปัจจุบันของ Golden Spatula เนี่ย Zeri Watcher มัน bug นะครับ ต้องบอกว่า Zeri กับ Firelight อ่ะมัน bug นะครับ คือเท่าที่ผมลองเล่นมาในหลาย ๆ เกมนะครับ Zeri ถ้าเล่นคู่กับ Firelight ปุ๊บอะในนี้นะ มันจะทำให้คุณอะ Zeri พอบินไปปุ๊บ มันจะมาหยุดนิ่งๆ ยืนนิ่งๆ ไม่ก็แบบมันจะไม่ยิงทำ damage ต่อ Zeri จะบิน บินไปบินมาพอบินเสร็จปุ๊บยืนนิ่ง แล้วก็วิ่งกลับหลัง มันจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็น bug นะครับ เพราะว่าปกติแล้ว Zeri มันจะไม่ได้ทำแบบนั้น มันจะบิน บินไปปุ๊บแล้วก็หยุดแล้วก็ยิงต่อ แต่เนี้ยคือบินปุ๊บหยุดหยุดแบบไม่ทำ damage เลยนะครับ ไม่ทำ damage แล้วมันก็จะวิ่งกลับหลัง เท่ากับว่า damage ระหว่างทางอ่ะหายไปเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ผมรู้สึกว่า Firelight ในนี้มันบินค่อนข้างช้า แบบช้ามาก ช้ามากจริงแบบว่าพอมันบินไปแบบ damage มันหายไปนานมากนะครับ เอาง่ายๆว่าแค่ระหว่างที่ไฟอะไรมันบินอะระหว่างที่เซริมันบินออกไปอะ damage คุณจะหายไปแล้วประมาณ 2 วิ 1 วิถึง 2 วินะครับ แล้วกับการที่มันบินไปแล้วแล้วมัน bug เนี่ย มันยืนนิ่ง หรือว่ามันวิ่งกลับหลังมาอีก เท่ากับว่า damage คุณจะหายไปแบบประมาณ 3-4 วิได้เลยรวมๆกันแล้ว จากทั้ง bug จากทั้งบินนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะเมื่อเราแบบคือบอร์ดเซรีเป็นบอร์ดที่ทำกุนซูอยู่แล้วเนาะ คือเซรีเราเล่นเป็นเซรีกุนซูอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่การที่เซรีมันยืนนิ่ง หรือมันต้องเดินกลับหลัง หรือมันต้องเสียเวลาบินอ่ะ เท่ากับว่าคุณปั๊ม stack กุนซูได้ช้าลง กุนซูคุณจะมี stack ที่น้อยนะครับ แล้วมันจะทำให้ damage ของเซรีแบบน้อยมากๆนะครับในบอร์ดนี้ ก็ถ้าให้ผมแนะนำในตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้า คือผมแนะนำเลยว่าต่อให้ spot มันจะมาเป็น Watcher ไฟอะไรยังไงก็ตามนะครับ อย่าเล่น นะครับ รอจนกว่าเขาจะแก้ bug ก่อนเนาะ คือต้องบอกว่าตอนนี้มันเล่นยากมากๆ ผมลองเล่นแล้วมันไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เลย แต่ว่า เท่าที่ลองเซรี Sentinel มาก็คือดีกว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแก้เป็นบอร์ดเซรี Sentinel ให้ดูนะครับ ก็ถ้าเป็นบอร์ดเซรี Sentinel ก็จะเป็นเซรียึดหลักตามหลักเหมือนเดิมนะครับ แค่ว่าเราจะใส่ตัว Sentinel เข้าไปเนาะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งนะครับ ข้อดีหนึ่งของเซริที่เป็นบอร์ด Sentinel ก็คือเซริไม่ต้องบินนะครับ คนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่ แต่เซริมันไฟอะไรมันบินได้มันน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าว่าทำไมพี่เล่นเซริไม่บิน การที่เซริไม่บินเท่ากับว่าเซริได้ยืนทำ damage เรื่อยๆ ยืนหลังเรื่อยๆเลย คือไม่ต้องไปบินไปไหนเลยนะครับ สามารถให้มันยืนตรงนี้แล้วมันก็ยิงเรื่อยทำ damage เรื่อยจากกุนซู ซึ่งปกติแล้ว BAS ของเซริเนี่ย item ที่ดีที่สุดของเซริจะเป็น 2 กุนซู 1 กันเบสนะครับ อันนี้มีคนสงสัยเหมือนกันว่า พี่ครับ เซริเนี่ยกันเบสกับ IE อะไรดีกว่ากัน IE มันดีกว่าไหมมันได้ damage ส่วนกันเบสเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะไม่มี damage เลยหรือเปล่า แบบว่าเราแบบ2กุนซูแล้ว1กันเบสโหพี่ damage ไม่มีเลยนะ อันนี้ก็ตีไว อันนี้ก็ตีไว อันนี้ก็ heal damage แทบไม่มีเลยนะ ถ้าใส่ IE มามันได้ damage อย่างน้อยมันได้ AD 35% นะอะไรเงี้ย อันนี้แบบผมสรุปให้เลยนะครับว่าเซริที่เป็นกันเบสยังไงก็เก่งมากกว่าเซริที่เป็น IE นะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าบอร์ดเราเนี่ยมันเป็น6 Sentinel นะครับ มันเป็นบอร์ดที่อึดมากๆอยู่แล้วจากตัว trait ของ Sentinel เนาะ trait ของ Sentinel เนี่ยมันพอเราเปิด6 Sentinel ปุ๊บเราได้ 42 ARMR คือกันเวทกันกายภาพ 42 ทั้งบอร์ดนะครับ รวมถึงตัวเซริด้วยทำให้บอร์ดตรง frontline ของเราเนี่ยมันอึดมากๆ แต่ว่า ในช่วง late game มันยังอึดไม่พอนะครับ ช่วง late game เนี่ยคนอื่นมี 5 บาท 2 ดาว มี 4 บาท 2 ดาว มีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว item ครบๆบอร์ดเนี้ยยังไม่สามารถยืนได้นะครับ ถ้าเราไม่มีกันเบส คือการที่เรามีกันเบสเนี่ย ก็คือ item กันเบสเนี่ยมันบอกว่า heal พันธมิตรที่มีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตต่ำที่สุดเป็นจำนวน 25% ของความเสียหายที่ทำได้ ซึ่งเซริยิงรัวๆอยู่แล้ว จากที่เรามี2กุนซูถูกไหมครับ ยิงรัวๆ แล้วก็ทุกการยิงจะ heal เพื่อน 25% ของ damage ก็คือตัวนี้เลือดลดปุ๊บอ่ะ heal ตัวนี้เลือดลดโดน heal มันจะ heal เรื่อยทำให้บอร์ดเราอึดมากๆนะครับ frontline เราจะแน่นมากๆ คือโอเคแหละไอ้ตัวพวกนี้ตายก่อนนะตัว1บาทตายก่อนอยู่แล้วอ่ะพอตายปุ๊บอ่ะสมมติว่าเหลือเร็วที่แบบเป็นเร็ว3ดาว เซริก็คือจะ heal ให้เร็ว แล้วทำให้เร็วมันยืนได้นานมากขึ้น แล้วประกอบกับ skill ของเร็วนะครับ skill ของเร็วเนี่ยเร็วจะให้โล่กับตัวเองด้วยนะครับเป็นเวลา4วิ ซึ่งโล่ตรงนี้ก็ทำให้เร็วอึดขึ้นด้วย แล้วก็ขโมยเกราะและต้านทานเวท 15 หน่วยด้วยจากศัตรูนะครับ ทำให้ตัวเร็วเนี่ยมันอึดมากๆเนาะทำแล้วเซริ heal เร็วก็เพิ่มเกราะเร็วเพิ่มเกราะเสร็จเซริ heal ต่ออะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำให้บอร์ดเป็นบอร์ดที่อึดมากๆนะครับ ส่วน item ของเร็วเนี่ย ส่วนตัวนะ ผมชอบ item เร็วให้แบบเป็น มีเจาะเกราะสักชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าในบอร์ดเนี่ยเร็วจะเป็นตัวละครแท้งที่ ยืนได้นานที่สุดแล้วนะครับ พองั้นก็ควรจะมีเป็นแบบเป็น Even Shroud นะครับ ต้องบอกว่าตัวเร็วอ่ะใส่พวกเพิ่มเลือดอะไรไปไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็คือจะใส่เป็น Even Shroud Even Shroud อ่ะ Sunfire ก่อนเนี่ยอย่างแรกนะครับ Sunfire Sunfire Redemp นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น Even Shroud แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ item ของเร็วเนาะ Sunfire เพื่อเอามาตัด heal นะครับ บอร์ดเราไม่มีตัวตัด heal เลย แล้วเราต้องการใส่ตัด heal ให้ตัวละครแทงที่ยืนได้นานที่สุด นั่นก็คือเร็ว3ดาวนะครับ ส่วน Redemp เอามาเพื่อลด damage reduce damage นะครับ ส่วน Even Shroud ก็คือ Even Shroud เนี่ยแนวคิดเดียวกันกับการที่คุณใส่ Sunfire เลยนะครับ ใส่มาเพราะว่ามันยืนได้นานที่สุด เอาง่ายๆแค่เร็ว 3 ดาวบวกกับมีเซริกันเบดอะแล้วก็เป็น6 Sentinel อะแค่นี้บอร์ดก็ยืนได้นานมากๆแล้วนะครับทำให้เร็วจะเป็นตัวแทงที่ยืนได้นานที่สุดของคุณ และคุณจะมี Sunfire ที่ตัด heal ได้ทั้งเกมทั้ง fight เพราะว่าเร็วจะเป็นตัวสุดท้ายที่ยืนอยู่บนบอร์ดในตัวแท้ง แล้วเร็วจะตัด heal ให้คุณทั้ง fight และเร็วจะเจาะเกราะให้คุณทั้ง fight แล้วคุณมี reduce damage ให้กับเร็ว แล้วยิ่งเร็วยืนนานเท่ากับว่า Redemp ตรงนี้จะ heal ให้เพื่อนได้นานขึ้นด้วยนะครับทำให้คุณยืนได้นานมากขึ้น item ที่แบบสมบูรณ์ที่สุดของเซริก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าคุณมีของเหลือๆล่ะแบบมีของ AD เหลือๆก็สามารถใส่ให้แมดดี้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กน้อย ถ้าเกิดในเกมไหนที่คุณสามารถทำแมดดี้3ดาวได้แบบว่าอุ้ยมันมาเยอะมากเลยว่ะพี่ คุณสามารถหาของ AD เหลือๆมาให้แมดดี้ได้นะครับ จะเป็น Death Blade จะเป็น GS จะเป็นโชจินก็ได้นะครับ เนี่ยของประมาณเนี้ย ถ้าคุณเหลือมาใส่ให้แมดดี้ได้ แมดดี้จะเก่งมาก แล้วก็เปลี่ยน position การยืนนิดหน่อย นะครับ ก็เป็น position แบบประมาณนี้ เป็น position ที่ทำให้แมดดี้ของคุณได้ไปเล็ง ได้ไปเล็งตัวละคร backline ของอีกฝั่งเนาะ คือเนี่ยแมดดี้มันจะเล็ง คือถ้า backline อยู่ตรงนี้แมดดี้ก็คือเล็งตรงนี้เลยแบบ คือตัวแทงเขาอะลองนึกภาพนะครับ ตัวแทงเขาที่มันยืนอยู่แบบเนี้ย เนี่ยคนปกติคือจะวางตัวแท้งไว้แบบนี้เนาะแบบวางหน้ากระดานถูกไหมครับ แล้วตัวแท้งเขาจะต้องวิ่งมาหา back มาหา frontline เราที่แบบมันยืนริมแบบนี้ เนี่ยเรายืนริมเนี้ยตัว tank frontline เขาที่อยู่ตรงเนี้ยก็คือต้องวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ แยกกันออกมานะครับ มันทำให้ตัวช่องตรงกลางเนี่ยมันจะโล่ง ซึ่งถ้าตัวช่องตรงกลางมันโล่งปุ๊บเท่ากับว่าแมดดี้จะยิงโดนเป็นเส้นทะแยงแบบนี้ ซึ่งมาโดน backline อีกฝั่งนะครับ เราก็สามารถดู position ได้ว่าเขาวาง backline อีกฝั่งไว้ตรงไหน เช่นอีกฝั่งแบบเล่นแบบทวิชเราก็สามารถดูได้ว่าอีกฝั่งวางไว้ตรงไหน แล้วก็สามารถขยับตามได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในกรณีที่แมดดี้3ดาวนะ ถ้าเกิดแมดดี้คุณ1ดาวไม่ต้องทำแบบนี้แมดดี้2ดาวไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ ให้คุณวาง position ปกติได้เลย นะครับ อันนี้คือกรณีเดียวที่แมดดี้คุณได้3ดาว คุณถึงจะมาเล่น position แบบเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องของ Augment นะครับ Augment ของเซริเนี่ยจะเน้น Augment พวกตีไวกับไอเทมเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตัวเซริจะทำไอเทมค่อนข้างยากเนาะ มันต้องการ3ล็อตนะครับ3ล็อตเพราะว่าคุณต้องทำกันเบส1อันกุนซู2อันมันคือ3ล็อต2ธนู1ดาบนะครับไอเทมของเซริ เพราะงั้นถ้าคุณได้แพโนล่ามาก็สามารถทำให้คุณเล่นได้นะครับ แล้วก็ Pumping Up Pumping Up เนี่ยหรือว่าพวก augment ที่มันทำให้คุณได้ตีไวเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่ายิ่งเซริคุณได้ตีไวเท่ากับว่าคุณจะปั๊ม stack จากกุนซูได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าคุณมี base ตีไวที่เยอะ กุนซูมันก็เด้งไวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีก augment หนึ่งที่สำคัญสำคัญมาก ๆ เลยกับ comp นี้นะ ก็จะเป็น Starry Night นะครับ มี Clockwork ด้วยอันนี้ Clockwork ก็ได้ตีไวเหมือนกันนะครับ ทีมของคุณได้รับความเร็วโจมตี 10%ทุกๆ 3 วิ ก็คือทุกๆ 3 วิได้ 10% 10% 10%ทำให้เซริคุณจะตีไว คือต้องบอกว่าตัวเซริมันใส่ 2 กุนซู ซึ่ง 2 กุนซูเนี่ย ถ้าคุณไม่มี augment ตีไวเลย สมมติว่าคุณมี base ตีไวที่สัก 10%กุนซูก็คือตีเก็บ stack ตีเก็บ stack แล้วแบบมันจะขึ้นช้า แต่ว่าถ้าคุณมี base ตีไวที่เยอะมากพอ แบบคุณมี augment แบบมี Clockwork หรือว่ามี Pumping Up base ตีไวคุณจะเยอะตั้งแต่เริ่ม fight คุณตีไวละ แล้วคุณก็แค่ตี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 แล้วกุนซูจะเด้ง stack ไวขึ้นมากๆนะครับ นี่ augment นี้คือแบบสุดยอดแล้วนะครับของ comp เซริก็คือ Starry Night นะครับ ถ้าคุณได้มาคุณจะสามารถเล่นเซริได้แบบง่ายๆ แบบสบายๆ มากๆเลย เพราะว่า augment นี้เขาบอกว่า unit ราคา 1 และ 2 ทองในร้านค้าของคุณเนี่ยมีโอกาสปรากฏตัวในร่าง 2 ดาวนะครับ ซึ่งมันทำให้คุณหาตัวละครใน comp ได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวผมพาไปดูใน comp อีกทีหนึ่ง comp เซริเนี่ย อันนี้ 2 บาท อันนี้ 2 บาท อันนี้ 1 บาท อันนี้ 2 บาท อันนี้ 1 บาท อันนี้ 1 บาท นี่คือตัวละครที่คุณสามารถใช้ประโยชน์จาก Augment Starry Night ได้ มันคือเกือบทั้งบอร์ดนะครับ ซึ่งคุณสามารถฮิตทั้งบอร์ดเลยก็ได้ในเกมที่ถ้ามันมาเยอะจริงๆ แบบซิงค์3ดาวก็ได้ เลียวหน้า3ดาวก็ได้เร็ว3ดาวเซริ3ดาวนี่คือเป็นตัวหลักอยู่แล้ว ตัวหลักคือ2ตัวนี้ ตัวหลักคือ2ตัวนี้นะครับที่คุณต้องทำ3ดาว ส่วนถ้าที่เหลือมันได้3ดาวมาก็เท่ากับว่าบอร์ดคุณจะเก่งมากขึ้นไปอีกแบบมากขึ้นไปเลย ยิ่งถ้าคุณได้แมดดี้3ดาวอีก damage คุณจะล้นมากๆนะครับ เพราะงั้น Starry Night เป็น augment ที่น่าหยิบที่สุดแล้ว ถ้าคุณคิดจะเล่นเซรินะครับ โอเคครับ ทุกคนก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมที่ผมแนะนำไปว่าเซริ Watcher ไฟอะไรในนี้อย่าเพิ่งเล่นนะครับ อาจจะต้องรอเขาแก้ bug ก่อนแบบ patch ต่อไปอะไรเงี้ย แต่ว่าใน patch ปัจจุบัน แนะนำว่าเป็นไปได้อย่าเล่นนะครับ ยกเว้นว่าตัว Watcher มันต้องแบบมาเยอะจริงๆแบบอยู่ดีสกาแบบสกา3ดาวไวๆเซริ3ดาวไวๆอะไรก็อาจจะพอได้บ้าง แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณไม่อยากเสียแต้มให้ข้ามไปก่อนนะครับ แบบต่อให้ Watcher มาเยอะก็ไปเล่น Sentinel จะดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ